อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะ เจอกับคุณครูอามิเราะห์ในวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนนะคะ เราจะต้องทำอะไรก่อนคะ อย่าลืมอ่านดูอานะคะ ไปเลยค่ะ อ่านดูอาพร้อมกันเลยค่ะ رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وارزقني فهما นี่นะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะ ห้องเรียนภาษาไทยเราจะไปเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องการผันอักษรนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องการผันอักษรต่อวันครั้งที่แล้วนะคะ เราได้ เรียนนะคะ การผันอักษรไปแล้วนะคะ การผันอักษรทั้ง 3 หมู่เลยนะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมาให้นักเรียนฝึกอ่านคำนะคะ ฝึกอ่านคำ แล้วก็เป็นคำที่มีความหมายนะคะ เมื่อมันเอามาผันเป็นอักษรแล้วมันจะมีความหมายนะคะทำไม คำคำเดียวกันแต่เวลาที่เราไปผันนะคะ ใส่วรรณยุกต์เข้าไปนะคะคำมันก็จะเปลี่ยนนะคะ เมื่อเสียงเปลี่ยนความหมายก็เปลี่ยนด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีคำอะไรกันบ้างวันนี้นะคะ คำแรกนะคะ มันแก้วนักเรียนอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ อ่านแล้วก็สะกดตามได้เลยนะคะ มันแก้ว มอะนอมัน กอแอวอแก้ว มันแก้ว มอะนอมัน กอแอวอแก้ว มันแก้ว แก้วน้ำ กอแอวอแก้ว ไม้โทแก้ว นออำนำ ไม้โทน้ำ แก้วน้ำ กอแอวอแก้ว ไม้โทแก้ว นออำนำ ไม้โทน้ำเรียนเห็นไหมคะคำว่าแก้วกับคำว่าแก้วนะคะ มันคือคำเดียวกันแต่เวลาใส่วรรณยุกต์ไปนะคะ อันนี้ใส่ไม้โทไปเห็นไหมคะ จากแก้วไปเป็นแก้วความหมายเปลี่ยนเลยนะคะ ต่อไป คนเดียว คอโอนอคน ดอเอียวอเดียว คนเดียว คอโอนอคน ดอเอียวอเดียว คนเดียว ต่อไปค่ะ ประเดี๋ยว ประเดี๋ยว ปรอะประ ดอเอียวอเดียว ไม้จัตวาเดียว ประเดี๋ยว ปรอะประ ดอเอียวอเดียว ไม้จัตวาเดียว ประเดี๋ยวนะคะอ่ะอันนี้เป็นคำว่าเดียว เดี๋ยวนะคะ ต่อไปคำพูด คออำคำ พออูดอพูดคำพูด คออำคำ พออูดอพูดคำพูด มืดค่ำ มออือดอมืด คออำคำ ไม้เอกค่ำ มืดค่ำ มออือดอมืด คออำคำไม้ค่ำมืดค่ำอ่ะอันนี้คำว่าคำกับคำว่าค่ำเห็นไหมคะคำค่ำคำค่ำต่อไปคำว่าสดชื่นสอโอดอสดชออือนอชืนไม้เอกชื่นสดชื่นสอโอดอสดชออือนอชืนไม้เอกชื่นสดชื่น ต่อไปนะคะชุ่มชื้นชุ่มชื้นชออุมอชุมไม้เอกชุ่มชออือนอชืนไม้โทชื้นชุ่มชื้นชออุมอชุมไม้เอกชุ่มชออือนอชืนไม้โทชื้นชุ่มชื้น ต่อไปมาดูคำนะคะ น้ำเต้าน้ำเต้า ลูกเต๋า ลูกเต๋า ช่างไม้ช่างไม้ช้างพลายช้างพลาย นักเรียนสังเกตวรรณยุกต์นะคะวรรณยุกต์ที่อยู่ข้างบนนะคะเมื่อวรรณยุกต์เปลี่ยนไปนะคะแค่วรรณยุกต์เปลี่ยนไปเองใช่ไหมคะความหมายก็เปลี่ยนเลยนะคะ ต่อไปกลองกล่องกล้อง กลองกล่องกล้อง กลองกล่องกล้องจริงๆนะคะคำนี้นะคะสามารถผันได้ถึง5เสียงเพราะว่ากอไก่เป็นอักษรเสียงกลางนะคะ ต่อไปค่ะ เสือเสือเสื้อ เสือเสือเสื้อ เสือเสือเสื้อนะคะคำนี้ผันได้แค่3เสียงนะคะเพราะว่าสอเสือเป็นอักษรเสียงสูงนะคะ ต่อไป ไขกุญแจ ไข่ไก่ เป็นไข้ ไขกุญแจไข่ไก่ เป็นไข้ ไขกุญแจไข่ไก่เป็นไข้ อันนี้คำว่าไข่นะคะก็สามารถผันได้แค่3เสียงเพราะขอไข่เป็นอักษรเสียงสูงนะคะไข่ไข่ไข่ ไข่ไข่ไข่ ต่อไปนะคะ คำว่าเตานะคะเตากับเต่านะคะเตาไฟ เต่าดำเตาไฟเต่าดำ ขี้อ้อนอ่อนแอขี้อ้อนอ่อนแอ ต่อสู้ ไปมาหาสู่ต่อสู้ไปมาหาสู่ ปะบน ปลาป่น ปะบนปลาป่น ลำไส้ ล่ำสัน ล้ำหน้า ลำไส้ ล่ำสัน ล้ำหน้า ลำไส้ ล่ำสัน ล้ำหน้า ตำแย แย่แน่ แย้คลาน ตำแย แย่แน่ แย้คลาน ตำแย แย่แน่ แย้คลาน พอเพียง พ่อแม่ ตัดพ้อ พอเพียง พ่อแม่ ตัดพ้อ พอเพียง พ่อแม่ ตัดพ้อ แห่งหน แห้งเหี่ยว แตกระแหง แห่งหน แห้งเหี่ยว แตกระแหง แห่งหน แห้งเหี่ยว แตกระแหง ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้ฝึกอ่านไปแล้วนะคะ ฝึกอ่านออกเสียงไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสรุปความรู้ให้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการผันอักษรนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปความให้ก่อนที่เราจะไปทำการบ้านกันนะคะ การผันอักษรจะพิจารณาตามพยัญชนะต้นของคำเป็นหลัก การผันอักษรทำให้เสียงและความหมายของคำเปลี่ยนไปนะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่คุณครู ยกตัวอย่างคำไปอย่างเช่นคำว่าไข่คำว่าไขใช่ไหมคะ ไขเทียนไขนะคะ ไขไข่ไข่นะคะ ไขอย่างเช่นเทียนไขไข่ก็คือไข่ไก่ไข้ก็คือทำไมคะเป็นไข้อย่างเงี้ยแค่วรรณยุกต์เปลี่ยนไปนะคะ แค่วรรณยุกต์ เปลี่ยนนะคะทำให้เสียงเปลี่ยน เมื่อเสียงเปลี่ยนความหมายของคำก็เปลี่ยนไปด้วยนะคะ อันนี้ จึงเรียกว่าการผันอักษรนั่นเองนะคะ ต่อไปไปดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านให้นักเรียนทำหน้าที่ 94 นะคะ หน้าที่ 94 ข้อที่ 3 นะคะ การบ้านคือหน้าที่ 94 นะคะ ข้อที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนคำสั่งก็คือให้นักเรียนเขียนวงกลม ล้อมรอบคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ต่อไปนี้ ให้นักเรียนเขียนล้อมรอบคำที่มีเสียงวรรณยุกต์ต่อไปนี้นะคะ ให้นักเรียนวงกลมไปนะคะ เสียงสามัญนะคะ เสียงสามัญ เสียงสามัญก็คือ คำที่ทำไมคะไม่มีวรรณยุกต์นะคะไม่มีวรรณยุกต์นะคะเวลาอ่านออกเสียงเหมือนกับไม่มีวรรณยุกต์นะคะเราจะเรียกว่าเสียงสามัญนะคะ ต่อไปเสียงเอกนะคะเสียงเอกก็ เหมือนกันนะคะก็คือคำที่มีไม้เอกอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปเสียงโทก็คือคำที่มีอะไรคะ ไม้โทอยู่ข้างบนนะคะ หรือว่าเวลาอ่านนะคะจะออกเสียงเหมือนมีไม้โทอยู่ด้านบนนะคะ ต่อไปเสียงตรีนะคะ นักเรียนต้องผันนะคะ ลองผันออกเสียงก่อนนักเรียนก็จะสามารถวงกลมได้นะคะ ต่อไปเสียงจัตวานะคะ ก็เหมือนกันให้นักเรียนผันนะคะ ลองผันเสียงก่อนนะคะ เสียงอะไรคะ เสียงอักษรนะคะ อักษรกลางให้นักเรียนสังเกตจากตัวอักษรนะคะตัวนะคะ พยัญชนะต้นนะคะ ของคำนั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าจานอย่างเงี้ย อย่างเช่นคำว่าจานก็จะนักเรียนสังเกตว่าตัวจอจาน เป็นอักษรอยู่ในหมู่ไหน จอจานจะเป็นอักษรอยู่ในหมู่อักษรอะไรคะ อักษรกลาง แสดงว่าผันได้5เสียง ดังนั้นเสียงคำว่าจานก็เป็นเสียงสามัญนะคะนักเรียนอย่าลืมแยกนะคะ แล้วก็ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 96 นะคะ หน้าที่ 96 ข้อที่ 6 นะคะ หน้าที่ 96 ข้อที่ 6 นะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนสรุปความรู้เรื่องการผันอักษร ลงในแผนภาพความคิดนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุป ความรู้เรื่องการผันอักษรลงในแผนภาพความคิดนะ ดูนะคะ อันนี้นะคะ อักษรสูงผันได้กี่เสียงคะอักษรสูงผันได้3เสียงได้แก่เสียงอะไรบ้างเขียนมานะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปอักษรกลางผันได้กี่เสียง ได้แก่เสียงอะไรบ้างนะคะ อยู่ในรูปของวรรณยุกต์นะคะ ต่อไป อักษรต่างผันได้กี่เสียงก็เขียนมานะคะ มีรูปวรรณยุกต์อะไร มีเสียงวรรณยุกต์อะไรนะคะ ให้นักเรียนเขียนมานะคะเรียบร้อยการบ้านเรื่องของการผันอักษรนะคะ ที่เรามาเรียนต่อกันในวันนี้บทเรียนมีแค่นี้นะคะ หากใครมีข้อสงสัยประการใดหรือว่าไม่เข้าใจในบทเรียนนะคะ นักเรียนฝากข้อความไว้ที่คุณครูประจำชั้นได้เลยนะคะ หรือว่าเราจะเปิดดูคลิปนะคะ คลิปการสอนย้อนหลังของคุณครูได้นะคะ ในช่องของศูนย์การเรียนนะคะ อินชาอัลลอฮ์หากมีความผิดพลาดประการใดในคลิปวิดีโอการสอนนี้คุณครูก็ขอมาอภัยณที่นี้ด้วย เราเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ